เอ๊สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เน่ตอนนี้เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
สระบุรีการ์ดเราอยู่ไหนกันคะการ์ดเราไลฟ์กันไลฟ์ไลฟ์
น้องกัดครับผม
น้องการ์ดโชว์กล้ามนิดนึง
<laughs>
นี่ดูสกอนนู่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 น
ดูดูดูไหน
location เรา
เออ location เรานะครับผม
เออเห็นหรือเปล่า นี่เห็นดอกไม้หรือเปล่าเราเซตใหม่ทั้งหมดนะ
<laughs>
เซตใหม่ทั้งหมด
ดอกไม้เหรอ
นี่ดอกไม้เวิร์ด
และนี่
เวิร์ด
บ้านบ้านต้นไม้
บ้านนู่นนู่นผู้จัดเรากำลังเคี้ยวอยู่
ผู้จัดนะคะ พี่นกสินใจอยู่ตรงไหน เอ
กำลังดูแลเรื่องอาหาร
นะคะนี่นี่นี่
หาข้าวหาการ
วันนี้น้ำตาลน้ำตาล
นี่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลหมายเลขอะไรคะเบอร์อะไร สวยเบอร์อะไรสวยเบอร์อะไร
สวยเบอร์สิบ
ให้คะแนนเต็มสิบ
สวยเบอร์สิบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
ไปหาผู้จัดกันดีกว่าเชิญค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
อ่า
อ่า ตามไปนี่เรียลิตี้ อ่ะผู้จัดการผู้จัดการ
เรียลิตี้ ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
นี่ค่ะผู้จัดกำลังดูเรื่องอาหารการกินนะคะ
ของว่างนะคะ เชิญแวะชมได้
นี่
นี่คืออะไรคะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นเยลลี่
โอ้
เยลลี่ปีโป้นะคะ
เดลลี่ปีโป้แก้ร้อนนะครับผม ไปต่อนะครับผมไปไหนต่อ
ไปต่อลงไปลุยข้างล่างกันไหมคะ
นี่เรามาถ่ายละครนะคะ คุณปั้น
ใช่ค่ะเรามาถ่ายละคร เราลงไปเยี่ยมหนุ่มๆอา say hi bye bye กันหน่อยค่ะทีมนี้
น้องการ์ดน้องการ์ดพูดอะไรบ้าง
นี่สนุก สนุกใช่ไหม สนุกกันอยู่นะ
น้องการ์ดเป็นอะไรคะวันนี้
I I love you
เสียงแหบ
เสียงแหบ
เสียงแหบ อ๋อ อ่า โอเคครับผม
นี่ค่ะ line producer เราค่ะ นี่มาแล้วค่ะมาเสิร์ฟอาหารหนึ่งที่เลยค่ะเห็นไหมคะนู่นนู่น
นี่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 
มันช่วยใช่ไหม
เอ
เราลงมาทัวร์กันข้างล่างกันนะ
ไปไปไป ตอนนี้อากาศกี่องศา
อันนี้ทีม prop เรานะคะ
เอ
คนนี้เป็น prop นะคะ
อ ทีมพร็อพ
คนนี้เป็น prop ค่ะคนที่ทำทุกอย่างค่ะ
อ่า
ปลูกต้นไม้แต่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ นี่ค่ะ gaffer ของเรานะคะ
โล
gaffer live ค่ะ Facebook Live ค่ะ ไม่ต้องแอป นี่มาดูในเรือเราก่อนนะคะทีมถ่ายทำเรา
นี่ยิ่งกว่าตะลุยกองถ่าย
ตะลุยกองถ่าย
อ่ะทุกคนสวัสดี บ๊ายบายกันหน่อย
สวัสดี say hi แล้ว
เอ
ชีวิตดี happy มาก
ชีวิตเรานะคะกลางแดดสี่สิบสามองศา
พ่วงกับ
หมีนะคะ
เราก็ไม่รู้เทคนิค นี่ค่ะ นี่ภูมิกับเรานะคะอาหม
<laughs>
ี
เนี่ย
พี่โก
ว้าว
อันนี้ออก ซี เอ็น เอ็น นะตอนนี้ ซี เอ็น เอ็น
ซี เอ็น เอาละค่ะคุณอุ้ยตายแล้วคุณปัน <laughs> ทางเรา ทางเราได้ทำการบันทึกได้
พี่จันอยากเป็นกระต่ายเหรอ
อ้าวน้องอาร์ตนะครับ
ตอนนี้นักแสดงเรายังน้อยอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ต้นไม้ที่เราปลูกมานานหรือยังคะ
คนนี้หล่อมากเพิ่งปลูกค่ะ
ไม่เลยค่ะ
เพิ่งปลูก
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเรือนแพของเรานะคะ อยู่ที่
มีคนเข้ามาดูยัง
สระบุรี มีคนเข้ามาดูแล้วอ่ะน้องการมีคนทักทาย
ได้เหรอ
ยังไม่ได้แหละพี่ป้า เคี้ยวอะไรอยู่
เคี้ยวอะไรอยู่ครับ
ได้แล้วเพิ่งได้เมื่อเช้า
อ่าพี่นกเอาอะไรมาให้กินไม่รู้ว่ามันกล้วย
เพิ่งได้
เป็น
กล้วย
เมื่อเช้า
กล้วย
เชื่อมเชื่อม
กล้วยเชื่อม
ให้หายเจ็บคอ
อ่าครับผม หน้าตาดูดีเหมือนพี่ในเรื่อง
ใช่เหรอ
ขอดูหน่อย
เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วิว
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วิว มีใครคิดถึง ใครบ้าง อะไรยังไง
สวยหล่อต้องขอบคุณคนนี้นะคะ ผู้ปลูกปั้มเออไม่ใช่ผู้ปลูกปั้มผู้ปลูกปั้น
ปลุกปั้นค่ะ แล้วสองคนนี้อะไรคะ กุ้งกิ้ง
ไม่ตอนนี้นึกว่าอยู่สวนพฤกษศาสตร์ ที่แบบอยู่งานดอกไม้โลก แต่ความ
ลง
สวนโลกที่เชียงใหม่
ลงไปในน้ำเลยไหมคะ
ความจริงมีอยู่พุ่มเดียว คืออะไร
ไปไหน มิง หาอะไรกินในน้ำ กองเราเงียบๆเนาะ
วันนี้กองเงียบ อุ้ย <laughs> ลมออกัส
ท่ายาก
ออกัส bye bye เร็ว
บ๊ายบายเนี่ย
เราเราจะลาก่อนวันนี้
พูดสักทีหนึ่งพูดอะไรก็ได้
พูดสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
บ๊ายบาย
bye bye
แค่นี้
แค่เนี้ย
ครับ
เก็บเก็บไว้เข้าฉาก
เออเก็บไว้ก่อนนะคะผม
ขอเก็บเสียงไม่เข้าจ้า
เก็บเสียงไว้เข้าฉาก
เก็บเสียงไว้ก็ฉะอ่ะพี่ป้าน bye bye เดี๋ยวเราจะไปกันก่อน
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับ